สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่แอลนะครับ
พี่มิ้นนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่มิ้น
วันนี้นะคะเราก็มาค่ายปฏิบัติธรรมนะคะ 7 วันที่
วีพีซเขาใหญ่
วีพีซเขาใหญ่
ค่าย7 วันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่บริเวณเขาใหญ่เนาะก็เหมาะกับการนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้นั่งสมาธิเฉยๆ เราทำอย่างอื่นด้วยอะไรบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมจับดีและการออกกำลังกายนอกสถานที่นะคะ
ใช่แล้วครับ และยังมีธรรมะดีๆจากพระอาจารย์นะครับ ที่เข้มข้นล้ำลึกนี่รอน้องๆอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโปรดติดตามได้เลยค่ะ